โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดู ในเรื่องของการ ซื้อเชื่อนะครับ ซื้อเชื่อ อ่าซื้อเชื่อ ก่อนที่จะบันทึกซื้อเชื่อเดี๋ยวผมไปเพิ่ม เพิ่มตัวรหัสที่เป็นรหัสบริการสักหนึ่งตัวนะฮะ ตั้งเป็น เรียงไปเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นสินค้าที่เป็นงานบริการแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็น รายละเอียด รายละเอียดจะเป็น อันนี้ผมสมมติรายการอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ประเภท ประเภท โอเค default เป็นเป็นอาหารไปก่อนนะครับ กลุ่มก็เป็นขนมปังนะครับ หน่วยเป็น หน่วยเป็นชิ้นนะครับ ที่เก็บ ที่เก็บก็เป็นค่าอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมบังคับให้ใส่ที่เก็บ แล้วก็ตัวนี้ ซื้อก็เป็นเป็นบัญชีซื้อนะครับ ซื้อ แล้วก็กด จัดเก็บนะครับ โอเค ราคาผมยังไม่ใส่นะครับ แต่ผมไปใส่ตอนที่เราบันทึกซื้อนะครับ กลับมาที่หน้าจอซื้อเชื่อ โอเค สาขาสำนักงานใหญ่ เลขที่สำคัญโปรแกรม running ให้นะครับ วันที่ก็ลงเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้นะครับเป็น เป็นใบแจ้งหนี้เบอร์สองนะครับ วันที่ใบแจ้งหนี้จะเป็นวันที่สิบสี่นะครับ ตามเอกสารตรงนี้ ผู้จำหน่าย ก็เป็นบริษัทขายส่งนะครับ เครดิตสามสิบวันนะครับ ติดต่อกับใคร ผู้ขอซื้อนะครับ แล้วก็ผู้อนุมัติ จะเป็น นนบนะครับ แผนก แผนกขาย หมายเหตุนะครับ ก็ถ้ามีหมายเหตุก็ใส่ที่ช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ใส่รายการนะครับที่ต้องการซื้อ ที่ซื้อนะครับไม่ต้องการซื้อ สมมติซื้อเป็นงานบริการ เราซื้ออ่ะจะเห็นว่าหมายเหตุที่เราใส่ใน หน้าสินค้าก็จะดึงมาให้เราตรงนี้ด้วยตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะเป็นสั่งทำ ไส้ ขนมปัง แล้วก็ สั่งทำ ทำอะไรดี จำนวน หนึ่งพัน กิโล จำนวนมันมีอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่เอาแล้วกัน จำนวน หนึ่งพัน อันนี้ก็เป็นหน่วยใส่อะไรดี หน่วยละ สิบบาทนะ กดปุ่มตกลงแล้วปิดโอเค คราวนี้เดี๋ยวผมจะ ลองใส่ หักค่าใช้จ่ายด้วยนะครับหักค่าใช้จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ สมมติเป็นงานบริการนะครับ โอเคโปรแกรมก็คำนวณตามนี้นะฮะ ราคารวมภาษีราคา คิดภาษีหนึ่ง หนึ่งหมื่นนะครับภาษีเจ็ดร้อย หักค่าใช้จ่าย สามร้อยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดจัดเก็บ จัดเก็บเสร็จปุ๊บโปรแกรมก็จะมีให้ปริ้น ใบขออนุมัติจ่ายนะครับ ลองดูซิหน้าตาเป็นไง อ๋อใบขออนุมัติจ่ายจะเป็นคล้ายๆกับเป็น ใบที่จะ นำไปขอเบิกเงินเพื่อจ่ายนะครับ ก็จะมีรายละเอียดว่า มีการสั่งซื้อ อะไรบ้างครับจำนวนเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มูลค่าเงิน เป็นเท่าไหร่ โอเคครับบันทึกซื้อเชื่อก็น่าจะประมาณนี้